สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เป็นเมนูเห็ดนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เห็ดทอดสมุนไพรนะคะเนี่ยค่ะ เห็ดที่เรามีวันนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดนางรมหลวงนะคะ หรือว่าเห็ดออรินจินะคะ ก็ซอยบางๆแบบนี้เลยนะคะ มีเห็ดเข็มทองค่ะ ก็ตัด ตรงที่เป็นก้นเขาออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำก่อน มีเห็ดหอมนะคะ ใช้เห็ด3อย่างเลยวันนี้นะคะ หรือว่าใครมีเห็ดอะไรก็จะใช้เห็ดที่ตัวเองชอบก็ได้นะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนู่นเห็ดนี่ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแล้วก็ทำไปคุยไปดีกว่านะคะ เริ่มจากสมุนไพรที่เราใช้ก่อนวันนี้นะคะ ก็จะมี พริกกระเทียมนะคะ มีใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอยเหมือนกันค่ะ จะเอามาตำนะคะ อันนี้ซอยได้หยาบมากเลยเนี่ย มีดไม่ค่อยคม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตำสมุนไพรก่อนนะคะ เตรียมครกนะคะ ใส่ กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียม ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ ซอยเล็กๆนะคะ จะได้ตำได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะโขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอตำได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกเนี่ยเพิ่มความเผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆพริกแกงนะคะ แต่ว่าเราจะหนักเครื่อง สมุนไพรนิดนึงนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ สักปลายช้อนนะคะ แล้วก็ตำต่อ ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆพริกแกงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตำละเอียดขนาดพริกแกงมากนะคะ ตำแค่ให้กลิ่นออกพอ โอเค เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลย เยอะมากน้อยก็กะกะลองกะกะดูนะคะ ของเราก็จะใช้ประมาณนี้สักประมาณ1ถ้วยค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ครึ่งถ้วยค่ะ ไม่ถึง1ถ้วยหรอก บีบแป้งนิดนึงนะคะ เราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันกรอบมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่นี้พอ ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ ใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะเนี่ยค่ะ แช่เย็นๆมาเลย แล้วก็เอามาใส่ ค่อยๆใส่ค่ะ ใส่ไปนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่านี่เห็ดเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่ด้วยเนาะ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย เห็ดเราจะไม่เป็นก้อนนะคะ เวลาทอด ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ1ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวเหมือนกันค่ะ ประมาณเกือบๆ1ช้อนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนะคะ นิดนึงค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ชอบให้มันมีกลิ่นพริกไทยนิดนึง จะเห็นว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ แป้งก็ยังเป็นก้อนๆอยู่ อย่าเพิ่งไปสนใจมันมากค่ะ พักเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึง ทีนี้เราจะใส่พริกลงไป พริก สมุนไพรที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็คือใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ของเราก็เอาหมดที่เราใส่เมื่อกี้เลย ที่เราตำ เข้าส่วนผสมพอเข้ากันนิดนึง ทีนี้เราจะใส่เห็ดที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดออรินจิเนาะ ใส่ลงไป เห็ดหอม เห็ดหอมนี่เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมากๆนะคะ เป็นเห็ดหอมสดนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นหรือว่า ก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ก็คือลองปรับได้ตามชอบเนาะเห็ด แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ ฉีกใส่ลงไปเลย ทีนี้เราจะเคล้าแป้งกับเห็ดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ แต่ว่าถ้าใช้มือเนี่ยมันจะมีพริกอยู่ด้วยเนาะ มันจะทำให้แสบได้นะคะ ให้ใส่ถุงมือเป็นตัวช่วยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขยำเลยค่ะ ขยำแป้งกับเห็ดให้เข้ากันดีนะคะ ถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งได้นะคะ ใช้น้ำเย็นที่เรายังอยู่เมื่อกี้ค่ะ ค่อยๆใส่ อย่างที่บอกค่ะ บางทีเห็ดเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะเนาะ บางทีเรามาขยำเนี่ยมันอาจจะเละเกินไป เพราะฉะนั้นค่อยๆใส่น้ำแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ พอนวดเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเห็ดที่ แบบนี้ค่ะ มันจะเห็นยังจะเห็นเป็นเส้นๆอยู่นะคะ ก็คือส่วนของเห็ดนั่นเองนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทอดมาแล้วจะโอเคหรือเปล่า บางทีปริมาณกับซอสที่เราใส่อาจจะไม่ทั่วถึงเนาะ หรือว่าอาจจะน้อยไปหนักไปอะไรเงี้ย ลองชิมดูก็ได้นะคะ ใช้มือ แตะๆแป้งที่เราขยำเนี่ยค่ะ แล้วก็ลองชิมดู ชิมได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าของที่เราทำก็เป็นของที่กินได้อยู่แล้วเนาะ มันก็ชิมได้อยู่แล้ว ชิมให้รู้รสค่ะ เผ็ด <laughs> เราจะขอเติมน้ำปลาไปหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำปลา เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เนาะ แต่ว่ารสชาติโดยรวมก็โอเคแล้วค่ะ แต่ว่าขอหนักเค็มนิดนึงเนาะ กินกับข้าว ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อย โอเค แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ทำการทอดเห็ดสมุนไพรกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่กรอบ ใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะ ก็ทอดไปให้สุกกรอบตามที่ชอบเลยนะคะ เอาให้กรอบๆ นะคะจะติดกระทะนิดนึงนะคะ กระทะไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ เป็นเทฟลอนที่ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะติดกระทะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทอดให้สุกเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะทอดจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเห็ดทอดสมุนไพรของเรานะคะ เห็ด3อย่างทอดสมุนไพรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอทอดเสร็จนะคะ แล้วก็โรยด้วยสมุนไพรที่เรามีนะคะ ก็มีใบมะกรูดเนาะ แล้วก็พริกทอดนะคะ พริกทอดนี่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสมุนไพรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอร่อยดีค่ะ ทานคู่กันระหว่างพริกทอดแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เห็ดทอดค่ะ ร้อนๆนะคะ ทานกับข้าวสวย จะเป็นของทานเล่นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นกับข้าวก็อร่อยค่ะ ลองทำทานดูค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ ถ้าชอบต้องลองเลยค่ะ เมนูนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ